ไก่ที่ ฟักอะ ไอตัวเนี้ยมันไม่ใช่ มันเป็นตัวใหม่ที่มาฟักคู่กัน แล้วทีนี้ มันวันนี้มาเจอก็มีไก่ตาย ลูกเจี๊ยบฟักแล้วแล้วตาย อยู่ในนี้ แล้วก็มีลูกเจี๊ยบอะออกมา สองตัว เนี่ยแม่ตัวเนี้ย ก็เลยแยกแม่มาไว้นี่ก่อน เพราะไอ้พวกนี้มันเดี๋ยวมันจิก เดี๋ยวจะหากรงให้ เดี๋ยวจะซื้อกรงให้ใหม่ ให้อยู่เป็นครอบครัว พวกนี้เขาก็มีไข่ของเขาอยู่ในนี้ แล้วก็ไอ้นั่นให้มันกกไปก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าออกมาเป็นตัวแล้วเดี๋ยวเอาไปให้ไอ้ตัวนั้นมันเลี้ยง ตายตวงไม่รู้มัน เป็นเพราะอะไร